สวัสดีครับ พบกับนัก 19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็นสุดยอดรถเก๋ง 4 ประตูที่บอกเลยว่าทั้งแรงประหยัดครับ วันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวมาด้วยสีขาวสวยๆ แบบนี้เลย ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2021 Mazda 2 1.3 เบนซิน S Leather ไมล์ 40,000 Mazda 2 Skyactiv ครับ บอกเลยตัวนี้เนี่ย โอ้โห นอกจากจะขับสนุกเครื่องแรงช่วงล่างแน่นเกาะถนนแล้วเนี่ย เขาว่าประหยัดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรเลย โอ้โห สุดยอดเทคโนโลยีจาก Mazda ทำได้ยังไงฮะ วันนี้เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียว เป็นตัวรองท็อปก็จริงครับ แต่ได้ไมล์น้อยได้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้เลย กับปี 2021 Mazda 2 Skyactiv เบนซิน 1.3 S Leather ไมล์ 40,000 ตัวนี้เป็น Minor Change แล้วด้วยนะฮะ ปีผลิตนี่ 2021 แท้ ๆ เลย ราคาค่าตัวออกห้าง 648,000 บาท ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกด้วยนะฮะ อ้าว วันนี้รับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้มาในทรงซีดานนะฮะ 4 ประตูนะฮะ รุ่นนี้มีทั้งฮัทแบกแล้วก็มีทั้งซีดานนะครับ มาดูพร้อมกันเลยฮะ เพิ่งล้างเสร็จเมื่อเช้านี้เลยนะฮะ มาดูสีสันผิวพรรณที่ท่านเจ้าของเดิมให้เรามาเลยครับ ว่าสวยขนาดไหนมากระจังหน้านี่จะมาแบบใหญ่โตมโหฬารมาก เป็นลายกริดสีดำเงาเท่ๆแบบนี้เลยนะฮะ โอ้โห ดูแบบดูแข็งแรงดูหล่อเลย โลโก้ตรงกลางยังสวยเหมือนเดิม ล้อมกรอบด้วยโครเมียมยาวๆ ซ้ายจรดขวานี่สวยมากนะครับ ไฟหน้าเป็นโคมโปรเจคเตอร์ด้วยนะ มาพร้อมไฟ Daytime LED โคมไฟยังสวยใสปิ๊งปิ๊ง ส่วนไฟตัดหมอกไม่มีนะ S Letter มันจะเป็นโครเมียม ให้มาแทนนะ เป็นคิ้วโครเมียมสวยๆ แบบนี้นะฮะ ไฟด้านบนสวยนะ ไฟโปรเจคเตอร์โคมไฟใส ๆ เลยอันล้างขึ้นมาแล้วท่อนหัวครับมาด้วยสีขาวมุกสวยมากเลย ออกแดดเงางามระยิบระยับ เปล่งปลั่งเป็นประกาย อันนี้คือเจ้าของเดิมให้มาเลยนะ ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลย เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ไปตามนี้ได้เลยนะครับ สวยมากนะเคาะไปยังบางผิวใสมาก กันชนเท่าที่ดูสีสันก็สวยนะครับ สวยมากเลยเรียกว่าล้างขึ้นมาท่อนหัวนี่ผ่านสบายๆนะฮะสีสันสองฝั่งอันนี้ที่เห็นไม่ใช่ถลอกนะแมลงวันทุบๆโอเคสีสันเรียบร้อยสวยท่อนหัวผ่านสบายๆมารวมแถบขวากันต่อแถบขวาเท่าที่ดูสวยใช้ได้นะเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกัน นะริ้วรอยใหญ่ๆดูแล้วก็ไม่มี น่าจะไม่มีอะไรต้องทำนะครับสวยหมดเคาะไปยังบางหมดเรียกว่าแถบนี้สวยทั้งแถบเลยมือจับมี Smart Entry ให้ด้วยเจ้าของเดิมแถมฟิล์มมาให้แล้วเรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆหลังคาก็เดิมหมดไม่ได้ยุ่งอะไรล้างน้ำขึ้นมาก็สวยเลยนะครับ เนียนกริบเลยขอไปยังบางด้วยนะจะเป็นดิสเบรกเฉพาะล้อหน้านะครับแล้วก็ตัว 1.3 S Leather ก็จะเป็นแม็กสีเทาเข้มนะเท่าที่ดูยังสวยใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงส่วนยางก็จะเป็นดันลอปนะฮะเบอร์อะไร 18565R15 เป็นยางติดรถมาจากโรงงานตั้งแต่ออกป้ายแดงนะครับพร้อมตัวรถปี 2021 นะแต่ดอกก็ยังใช้ได้ ยังเหลือนะยังลึกอยู่ได้อีกสัก2 ปีก็ยังพอได้นะสบายๆล้อหลังนะครับดัมเบรกนะแม็กหลังก็ใช้ได้นะฮะยังสวยดูดีไม่มีถลอกอะไรยางดันลอปปี 21 พร้อมตัวรถนะฮะแต่ดอกก็โอเคพอได้นะครับพอได้ใครซีเรียสมากก็ไปเปลี่ยนไม่ซีเรียสก็ผมว่าได้อะ2 ปีสบายๆดอกยังลึกยังนิ่มอยู่นะครับประตูด้านหลังขวานะครับเปิดมาแล้วขอบยาง ดึงออกมา ปึ๊บเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ ซอกประตู แห้งสนิทสวยเดิมหมดไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำนะครับเสากลางขวาขอบยางยังเหนียวมาก ดึงออกมาเหนียวจริงเม็ดอาร์คสวยงาม ซอกด้านในเดิมหมดฮะน็อตเดิมไม่มีขยับตัวอักษรคมๆเลยตัวอักษรคมๆน็อตเดิมไม่มีถอดสติกเกอร์เรียบเนียนสวยงามแผ่นเบรกเรียบเนียนสวยงามไม่มีงัดแงะแกะเกาผลิตและประกอบประเทศไทยเลขตัวถัง MM 8DL ลงท้ายด้วย W648560 ด้านหน้าเสาด้านหน้าขวาเม็ดอาร์คสวยงามตลอดทั้งแถบเลยนะปึ๊บด้านล่างก็เหนียวเม็ดอาร์คอยู่ครบแก้มขวาซอกในเดิมหมดนะฮะน็อตก็เดิมๆนะครับรุ่นนี้จะมีสปอยเลอร์มาให้ท่านในตัวด้วยเป็นสปอยเลอร์เล็กๆน่ารักน่ารักนะแนบกับตัวรถนะฮะสีสันด้านบนโอเคสวยงามนะครับ ไฟท้ายสวยงามซ้ายสวยฝาโปร่งท้ายด้านหลังสวยนะครับไฟท้ายขวาเรียบร้อยกันชนหลังสีสันเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์หลังด้วย4จุดนะฮะ เรียกว่าสีนี่โอ้โหสวยมากเนียนมากนะครับฝั่งนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ฝากระโปรงหลังเปิดได้ด้วยรีโมทนะครับเปิดมาแล้วตะเข็บด้านหลังก็เดิมหมดฮะแห้งสนิทนะครับ ฝาท้ายแหวกกันหน่อย ดูหัวน็อตหน่อยสิ หัวน็อตเดิมฮะไม่มีรอยถอดไม่มีขยับ ด้านหลังแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะรูกลมคมกริบผิวแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นนะครับฝาโปรงท้ายเปิดมาแล้วน็อตก็ไม่มีถอดไม่มีขยับ ตะเข็บขวาซ้ายเหมือนกันเป๊ะแห้งสนิทมุดเข้าไป ด้านในเดิมหมดแห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามไม่มีเคาะไม่มีพ่นอะไร พรมด้านล่างยังสวยนะครับ ยังดูดีเลยนะฮะพื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือว่ากว้างใช้ได้นะ เปิดมาแล้วอ้าว รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้นะ ไม่ต้องทวง ส่วนไอ้ชุดอุปกรณ์เติมยาเติมลมนี่ไม่รู้หายไปไหนไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหาให้นะครับ <laughs> เดี๋ยวหาให้เจ้าของเดิมสงสัยใช้ไปรอบนึงหรือเปล่า ด้านหลังเดิมหมดนะฮะแห้งสนิทนะฮะเม็ดอาร์คสวยงามนะผิวพรรณแห้งหมดนะฮะไม่มีติดแก๊สไม่มีสนิมนะฮะ รุ่นนี้ไม่มีล้ออะไหล่ให้แล้วนะฮะเดี๋ยวชุดอุปกรณ์เติมลมยางชุดซ่อมยางเดี๋ยวหาให้นะครับด้านหลังเดิมหมดเม็ดอาร์คสวยงามแนวซิลิโคนแห้งหมดนะครับมาต่อแถบซ้ายกันต่อนะฮะเท่าที่ดูก็สวยใช้ได้เนียนกริบ สรุปแล้วคันนี้ล้างตั้งขายได้เลยนะครับไม่ต้องทำอะไรแล้วเคาะไปยังบางๆนะอ๋อมีนิดนึงตรงนี้แต่ช่างมันไม่ต้องไปยุ่งอะไรนิดเดียวนะสะเก็ดนิดเดียวปล่อยตามธรรมชาติได้นะมือจับ Smart Entry ซ้ายขวา ฟิล์มรอบคันให้มาเจ้าของเดิมให้มายังดูดีล้อหลังซ้ายแม็กใช้ได้สวยเลยไม่มีถลอกอะไรยางพร้อมตัวรถนะฮะปี 21 ดอกยังใช้ได้นะยังลึกยังสวยนะครับ ล้อหน้าซ้ายสุดท้าย4ล้อสวยหมดเลยนะถือว่าขับเก่งนะครับไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรเลยครับสวยมากยางปี 21 นะฮะทั้ง4เส้นของดันลอปดอกก็ยังลึกนะยังใช้ได้อีกสัก2ปีสบายๆนะฮะเปิดมาแล้วประตูหลังซ้ายฮะขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบ พัดเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาฮะเม็ดอาร์คคึบ สวยงาม ซอกประตูด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดน็อตเดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ เสาหน้าซ้ายเหนียวมากขอบยางเหนียวจริงๆดึงออกมาแล้วเม็ดอาร์คอยู่ครบตลอดทั้งแถบเลยนะฮะซอกในแห้งนะ แต่แก้มซ้ายมีถอดเก็บสีนิดหน่อยนะแต่ว่าซอกด้านในพวกนี้แห้งนะครับ โอเคภาษีหมดปี 68ใช้กันยาวๆเดือนตุลาเลยครับใช้กันอีกยาวๆเลยกระจกของ Mazda เดิมๆเลยนะฮะเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้เป็นเครื่องเบนซิน 1,300 ซีซีด้วยเทคโนโลยี Skyactiv ที่ประหยัดถึง 23 กิโลเมตรต่อลิตรโอ้โห 93 แรงม้าเติมได้ถึง E20 ด้วยนะฮะ ไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร ไม่เคยติดแก๊สนะครับ โครงสร้างซอกในแห้งสนิทน็อตเดิมไม่มีถอดนะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับ เบ้าโช้คเม็ดอาร์คสวยงามแห้งสนิทนะ รูกลมคมกริบแต้มสี จุดต่างๆยังอยู่ครบ ซุ้มล้อสวยแห้งเดิมหมดนะฮะแชสซีแห้งสนิทไม่มีเคาะไม่มีพ่นคานหน้ารุ่นนี้จะเป็นพลาสติกสีดำเดิมหมดนะสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงามนะแบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลย เดือน 7 ปี 67 ยังไม่เกิน 6 เดือนนะครับ เบ้าโช้คสวยงาม แห้งสนิทเลยเม็ดอาร์คสวยงาม แก้มซ้ายมีถอดนิดหน่อย เก็บสีนิดเดียวแต่ว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรผิวยังถือว่าแห้งดูดีนะฮะซอกในเดิมนะน็อตด้านในนี่เดิมหมดแห้งสนิท ฝาโปร่งเดิมนะมีโลโก้ Mazda คมๆ ฝาโปร่งน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะด้านใต้แห้งนะครับแห้งสนิทเลยนะครับของเดิมโรงงานหมดนะฮะเม็ดอาร์คอยู่ครบโลโก้ Mazda คมๆเลยนะ แนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะครับ ฝาโปร่งน็อตไม่มีถอดไม่มีขยับนะฮะ แถมเลขเครื่องให้หน่อยแล้วกันนะ เครื่องเดิมๆโรงงานเลย P350408471 เดี๋ยวไปดูด้านในกันไปเปิดมาแล้วเบาะจะปรับด้วยมือนะครับ รุ่นนี้จริงๆก็ไม่มีไฟฟ้าหรอกตัวท็อปก็ปรับด้วยมือเหมือนกัน ก็จะได้เบาะหนังแท้ผสมหนังกลับอัลคันทาร่านะครับ ตรงขอบเนี่ยจะเป็นหนังแท้สีออกเทาสวยมากนะครับ ส่วนตรงกลางที่พิงกับที่นั่งด้านในนี่จะเป็นหนังกลับอัลคันทาร่าสวยมากนะครับ มีการเล่นลายเส้นที่สวยนะครับ เป็นโดดเด่นมากดูสปอร์ตดูวัยรุ่นมากนะครับ แผงประตูก็สวยนะ เนี่ยสวยมากเลยเป็นพลาสติกสีดำแล้วก็แผงประตูหนังกลับสวยๆเลย ส่วนฟิล์มยี่ห้ออะไรยังไม่เห็นนะครับ แต่ว่าสภาพสวยมากนะครับ ด้านหลังขวาฟิล์มยังสวยมากนะครับ อ๋อลามีน่าเจอแล้วยังสวยนะครับ แผงประตูด้านหลังก็สวยเลยนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังโอ้โหสภาพเนียนมากครับ สวยมากเลยนี่คือของเดิมโรงงานทุกชิ้นเลยนะฮะทำความสะอาดขึ้นมาแล้วสวยเลย มี รูติดตั้งคาร์ซีทด้วยหัวหมอน3ตำแหน่งนะฮะแล้วก็เบาะ พับได้ไหมเนี่ยพับได้เหมือนกันแต่ว่าต้องมาดึงสลักด้านหลังตรงนี้นะฮะดึงแล้วก็ดันไปปั๊บแบบนี้สองฝั่งนะฮะปั๊บดันไปอย่างนี้นะฮะก็พอเก็บของได้นิดหน่อย แต่อาจจะไม่ได้สะดวกสบายเหมือนกับรุ่น5ประตูนะฮะนี่เรามาลองนั่งด้านหลังกันเลยนะ ผมก็ถอยเบาะคนขับสุดเช่นเคยเพื่อดูว่านั่งได้ไหมเนี่ย ทำไมมันแคบอย่างเงี้ย นะ เรื่องขับขี่ขับสนุกนี่คือจุดขาย แต่ถ้าห้องโดยสารภายในผมว่าอาจจะไม่ใช่จุดขายนะ อาจจะเป็นข้อจำกัดนิดหนึ่งพื้นที่แคบมากสำหรับคนตัวยาวๆนี่อาจจะไม่ค่อยเหมาะหรือว่าอาจจะต้องให้คนขับขึ้นไปหน่อยนะฮะแต่ถ้าเด็กเล็กหรือว่าคนตัวเล็กสุภาพสตรีอะไรเงี้ยอาจจะโอเค องศาการเอนได้ประมาณนี้นะลงมากกว่านี้ไม่ได้แล้วมีหัวหมอนให้3ตำแหน่งนะฮะเพดานก็โอเคนะฮะพอดี พอดีหัวเลย <laughs> นะขาดนิดเดียวโอเคอาจจะเป็นรถเล็กที่เน้นความประหยัดเน้นความคล่องตัวเน้นใช้ในเมืองขับทางไกลก็อาจจะนั่งกัน2คนด้านหน้าสบายหน่อยแต่ด้านหลังอาจจะต้องเฉลี่ยพื้นที่กับคนขับนะฮะ แต่เรื่องวัสดุโอเคนะวัสดุนี่สวยมาก นะครับตัวเบาะนี่สวยเลยสมกับชื่อรุ่นเลย S Leather เพราะว่าเขาเน้นเบาะจริงๆฮะเบาะหนังเขาสวยมากๆแผงประตูครับสวยเนียนเลยนะฮะฟิล์มลามิน่าก็ยังสวยมากประตูหน้าซ้ายแผงสวยฟิล์มลามิน่าใส นะเบาะสวยทุกตัวเลยครับนี่รุ่น S Leather มันต้องเน้น Leather หนังแบบนี้แหละสวยมากฮะของเดิมโรงงานหมดเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจยังเหมือนเดิมหน้าตาแบบนี้นะฮะกุญแจสำรองมีให้ครบเป็นปุ่มสตาร์ทอยู่ตรงนี้เช่นเคยนะฮะสตาร์ทขึ้นมาแล้วนะอย่างแรกเลยมี Head Up Display พับขึ้นมาเท่มากสำหรับบอกมาตรวัดความเร็วโดยไม่ต้องละสายตาลงไปด้านล่างนะครับไมล์ปัจจุบัน 44,900 กิโลเมตรนะครับถือว่ายังน้อยมากเปิดแอร์ก่อน นะ เป็นแอร์ เรียกไม่ถูกไม่ถึงกับดิจิตอลแต่มีระบบ auto ให้นะทั้ง auto ความแรงและ auto ทิศทาง ปรับทิศทางได้เองนะฮะกี่ทิศทาง7ทิศทางนะฮะมีทั้งแอร์มีทั้งฮีตเตอร์ในตัวเพราะว่าขายหลายประเทศนะครับ ทิศทางก็ประมาณ3ทิศทางไล่ฟ้าหน้าหลังมีให้ครบแอร์เย็นสบายเลยคอนโซลด้านหน้าจะเป็นพลาสติกสีดำแข็งๆซึ่งยังสวยมาก เนียนกริบเลยนะฮะถุงลมนิรภัยด้านหน้า2ใบนะ ที่บอกมีอีกไหมอ่ะไม่เห็นละ2ใบฮะเท่าที่ผมเห็นนะแอร์แบ็กคู่พร้อมเบรก ABS นะครับหน้าจอนะฮะมีให้ของสเปคเดิมโรงงานเลยเป็นระบบสัมผัสนะฮะ มีเข็มทิศให้เนาะแล้วก็ระบบความบันเทิงอื่นๆก็มีให้ครบครันนะฮะ มี FM AM Bluetooth USB เนาะสามารถปรับจากตรงหน้าจอนี้ก็ได้หรือว่าจะปรับจากไอตัวแป้นด้านล่างนี้ก็ได้นะก็ ก็ดีนะแล้วแต่คนถนัดบางคนไม่อยากเอื้อมไปกดก็ กดตรงนี้เอาก็ได้เนาะแล้วก็มี ตัวกล้องในตัวนะฮะ นี่มาพร้อมเซ็นเซอร์ถอยหลังอีก 4 จุดด้วยนะครับ เยี่ยมไปเลยนะฮะ แล้วก็ตัวด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นช่องใส่ SD card USB 2 AUX 1 แล้วก็ Power Outlet อีก 1 นะครับ เกียร์รุ่นนี้จะไม่ได้เป็น CVT นะครับ จะเป็นเกียร์ออโต้แบบปกติดั้งเดิม รู้สึกว่าจะเป็น 6 สปีดแบบทั่วไปนะฮะ ข้อดีมันก็คือได้เรื่องพละกำลังแล้วก็ทนทาน แล้วก็ออกตัวดี แรงนะถูกใจสายแบบขับรถแรงๆ คนเท้าหนักนี่จะชอบมากเกียร์แบบดั้งเดิม 6 สปีด เป็นเฟืองมันทนทาน ทนไม้ทนมือดี มี manual mode ด้วย เพิ่มลดเกียร์ได้นะ มีโหมดการขับขี่แบบ sport mode ก็มีนะฮะ นี่ แล้วก็เบรกมือยังเหมือนเดิมนะฮะทั่วไป แล้วก็ตรงกลางจะเป็นที่วางแก้วน้ำที่วางของนะครับ มีแป้น paddle shift ด้วยนี่เรียกว่าขับทางไกลสนุกแน่นอน แล้วก็มี cruise control ให้ด้วย มี multi function เพิ่มลดเสียงรับสายโทรศัพท์ โลโก้ยังสวยนะครับ เนียนกริบเลย เนื้อพวงมาลัยก็สวยนะ สวยเหมือนเบาะเลย เป็นหนังสีดำสวยมาก ปรับได้4ทิศทางนะครับ ลงขึ้น เดินหน้าถอยหลังครบจบ กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้บานหนึ่งเป็นคนขับนะฮะออโต้ที่คนขับ central lock ใช้ได้ กระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้าด้วยนะฮะ มีระบบควบคุมการทรงตัวแล้วก็ i start i stop นะฮะ กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก มีเซ็นเซอร์ที่ปัดน้ำฝนให้นะครับ ส่วนไฟนะด้านบนมีด้านหน้าคู่หนึ่ง ตรงกลางหนึ่งดวงจะเป็นสวิตช์ร่วมกันกับด้านหน้านะครับ ช่องเก็บแว่นไม่มีนะครับ ที่บังแดดเป็นสีเทา มีกระจกแต่งหน้าให้สองฝั่ง เพดานเป็นสกลาดสีเทาสวยมาก เนียนกริบเลยฮะ แล้วก็เก๊ะซ้ายเปิดมาแล้ว มีแฟ้มให้นะของ Mazda นะครับ คู่มือมีให้นะ คู่มือใช้งานมี สมุดเข้าศูนย์มีนะ ออกรถ 21 สิงหาคมปี 2564 นะฮะ หรือ 2021 นั่นเองนะ แล้วก็เป็นรุ่นอะไรวะเนี่ย เขาไม่ได้บอกรุ่นนะ แต่บอกสีฮะ สีขาวมุก Snowflex White Pearl เลขเครื่อง P350408471 เลขตัวถัง MM8DL ลงท้ายด้วย W648560 นะครับ มีลงบุ๊กบ้าง เดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมแล้วอาจจะลงครบบ้างไม่ครบบ้างนะ ไม่ต้องไปสนใจเราเช็คศูนย์ให้แล้วว่าไม่แท้แน่นอนนะฮะสำเนารถกันหน่อยสิ คันนี้มือเดียวฮะ ผู้ชายขับเพิ่งปิดบัญชีจากทิสโก้รอเล่มทะเบียนส่งมานะฮะ มาจากจังหวัดระยอง นะครับ เดี๋ยวถ้าเล่มทะเบียนมาแล้วผมต้องทำเรื่องเปลี่ยนป้ายเป็นกรุงเทพให้ท่านนะฮะแต่ว่าของเดิมเขาออกป้ายแดงที่ระยองนะฮะ ปีผลิต 2021 นะครับ จดทะเบียนตุลา 2021 สีขาวมุก เลขตัวถัง MM8DL ลงท้ายด้วย W648560 เครื่องยนต์ P350408471 เบนซิน 4 สูบ 1.3 ลิตร กี่แรงม้าว่าลืมแล้วนะ <laughs> ขอดูก่อน ลืมเมื่อกี้ 93 แรงม้านะฮะ เดี๋ยวไปลองขับกันไป ก็แน่นอนว่ารถไซส์นี้เนี่ย เรื่องความคล่องตัวนี่เป็นเลิศอยู่แล้ว ดูสิ วงเลี้ยวแคบมาก กลับรถง่ายๆ สบายๆ พวงมาลัยไม่ต้องหักเยอะเลยหักนิดเดียวก็ตีโค้งกลับรถกันแบบนี้เลยฮะ ทีเดียวผ่านไม่ต้องโยก อัตราเร่งก็ดีนะ เครื่อง4สูบ 1,300 Skyactiv ออกตัวดีมากพุ่งเลย ขับสนุกมาก เบรกจึกช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มเครื่องเดินเรียบ นิ่งเงียบแอร์เย็นใช้ได้นะ มีกล้องหลังให้ในตัวด้วยนะครับ น้ำหนักพวงมาลัยคือแน่นมากนะครับ ขับแบบกระชับจับแล้วมั่นใจ เป็นรถที่ขับทางไกลนี่สนุกมาก ขับด้วยความเร็วสูงแล้วมันมั่นใจอ่ะมันยังเกาะถนนมันแน่นอ่ะมันนุ่มมันหนึบ คือขับรถบางรุ่นที่แกว่งแกว่งผมก็เคยเจอมาเยอะระดับ 120 130 แล้วเริ่มแกว่งเริ่มส่ายเนี่ยมีเยอะ แต่ถ้า Mazda บอกเลยว่า 140 150 เอาอยู่ ตัวเนี้ยใครที่ตีนหนักเป็นคนแบบชอบขับรถเร็ว วิ่งทางไกลบ่อยๆ แต่ยังอยากได้รถที่มันไม่ใหญ่จนเกินไป ยังอยากได้รถที่มันเล็กแต่สมรรถนะมันสูงเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะฮะ และออปชั่นให้มาก็ถือว่าไม่น้อยไม่น้อยเลย นะกับราคาค่าตัวที่วันนี้บอกเลยราคามือ 2 คุ้มมากๆ ถ้าใครเล็งอยู่นะฮะ จาก 648,000 บาทกับไมล์40,000 โล เหลือเท่าไหร่ไปดู Mazda 2 Skyactiv ครับ เครื่องยนต์เบนซิน 1.3 ลิตร โอ้โห ตัวนี้บอกเลยประหยัดมาก 23 กิโลเมตรต่อลิตร ก็ทำมาแล้วนะฮะ วันนี้เป็นตัวรองท็อปด้วย เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวครับ ปี 2021 Minor Change เรียบร้อยนะ มาด้วยค่าตัวรถใหม่ป้ายแดง 648,000 บาท ยังไม่รวมสีขาวมุกอีกด้วยนะ รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ไม่มีตัดต่อ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วม เลขไมล์แท้ๆ 40,000 กิโลเมตร รับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับ วันนี้ครับราคาปกติ Walk in หน้าร้านนะฮะ เราตั้งขาย 379,000 บาท พิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้นะ ซื้อเงินสดก็ได้ จัดไฟแนนซ์ก็ดี ราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 59,000 บาทนะเครดิตดีก็ฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมครับ ราคานี้นะฮะยังมี warranty ให้ท่านด้วย รับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปี หรือ 20,000 กิโลเมตร พร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลย และก่อนออกรถครับเช่นเดิมเดี๋ยวเอาเข้าศูนย์ Mazda ให้ท่านด้วย เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคย Mazda 2 Skyactiv ตัวรองท็อปครับ 1.3 S Leather วันนี้บอกเลยใครตามหาอยู่คุ้มแน่นอนนะ ได้สีขาวมุกสวยๆ แบบนี้กับไมล์แค่ 40,000 กิโลเมตร add ไลน์เลยด้านล่าง ID Line @19sp กดหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 10,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.